ตรียมความพร้อมเลย เอาละโดรนผมอยู่ไหนไปเลยนะครับโดรนฮะ
ส่วนกันมาเอาบุญเดือนนี้
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมบันทึกภาพนะคะ
ทุกท่านครับ
บังไฟใหญ่อื่นบังไฟแสน
ยิ้มให้กล้องเล
ใหญ่10 แสนอื่นบังไฟล้าน
ย เดี๋ยวโดรนจะไป
พี่น้องว่าบ้านละมาเอาบุญ
ฝั่งโน้นนะฮะเราจะถ่ายภาพให้เห็นองค์พระยาศรีสัตนคราชอยู่ด้านหลังพวกเราครับ
บังไฟเพื่อเป็นพุทธบูชา
ทีมเบสนะฮะลำด้วยเลยฮะ
ขออนุญาตเชิญท่านรองรังสรรค์คัมภีรานนท์นะคะ มาฟ้อนรำด้วยค่ะ
หันหลังให้องค์พระยาศรีสัตนคราชครับ
เดือนเจ็ดไหลเสียทุกอย่างสัมหชลางเสนียดจันรายเดือนแปดเข้าพรรษาด้วยใจศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติตามเดือนเก้าข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทานหัวใจ
ยังหันอยู่นะครับ หันหน้าไปทางธนาคารกรุงไทยนะครับ
สิได้เบิกบาน มาทำทานให้ผู้วาย เดือน10เอิ้นบุญข้าวสากอยากไปตกยากมาเด้อมารับเอาโมทนาน้ำกันเด้อเจ้า
ลำเล ย
พี่น้องของเฮาสิได้ส่วนบุญเดือน11ละบุญออกพรรษาปวารณาสิ้นประวัติศาสตร์การจุดประทีปยิ่งใหญ่ตะการพวกเราชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียนเดือน 12 ออกบุญกฐินทั่วทุกถิ่น
ท่านนายกอบจ 2 จังหวัดกำลังลำกันอยู่นะฮะ ท่านนายกอบจนครพนมกับท่านนายกอบจสกลนครนะฮะ
อีสานบ้านเฮาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้าสิได้เข้าสู่พระ
กำลัง ต่อสู้กันด้วยการลำนะฮะ